แห่แก้บนไอ้ไข่ เสี่ยร้านอาหารดวงเฮง ถูกหวย หนึ่งร้อยสิบใบ สาวรถชนพังยับรอดปาฏิหาริย์ แห่แก้บนไอ้ไข่ วัดสันมะเกี๋ยง หมู่หก ตำบลสำราญราษฎร์ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ เสี่ยร้านอาหารดวงเฮง ถูกหวย หนึ่งร้อยสิบใบ สาวรถชนพังยับ รอดปาฏิหาริย์ วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดสันมะเกี๋ยง หมู่หก ตำบลสำราญราษฎร์ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ มีผู้มาแก้บนไอ้ไข่หลวงพ่อท่านเทิม สองราย รายแรกถูกลอตเตอรี่ หนึ่งร้อยสิบ ใบ อีกรายรถชนต้นไม้ รถพังยับแต่รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ได้นำไข่ไก่และของเล่นเด็กน้ำแดงมาแก้บน และได้นำโอเลี้ยงมาเลี้ยงกรรมการวัดและประชาชนที่เดินทางมาขอพรไอ้ไข่จำนวนมาก รายแรกเป็นชายอายุ หกสิบ ปี ถูกรางวัลเลขท้ายเลข ห้าเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยสิบ ใบ กรรมการวัดสันมะเกี๋ยง บอกว่าได้สอบถามชายวัย หกสิบ ปีท่านนี้เป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารอยู่จังหวัดลำพูน เดินทางมาวัดโดยตั้งใจนำปัจจัยถวายพระสงฆ์เพื่อทำบุญเป็นทุนการศึกษาของพระสงฆ์และบูรณะวัด เพราะถูกเลขท้าย สอง ตัวคือเลข ห้าเจ็ด รางวัลลอตเตอรี่ของงวดที่ผ่านมา หนึ่งร้อยสิบ ใบ ชายโชคดีคนดังกล่าวนำไข่ไก่หลายร้อยฟอง ชุดทหาร ของเล่นเด็ก น้ำแดง และจุดประทัดแก้บนไอ้ไข่ด้วย ก่อนนั้นได้บูชาไอ้ไข่รุ่นมาเหนือดวง ยี่สิบสาม นิ้ว ไปไว้กับตัวเอง หลังจากที่ได้เข้ามาร่วมในพิธีพุทธาภิเษกกุมารไอ้ไข่รุ่นเหนือดวงเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ก็มีความเชื่อส่วนบุคคลว่าไอ้ไข่ได้ให้โชคในครั้งนี้ จึงเดินทางมาแก้บนดังกล่าว กรรมการวัดสันมะเกี๋ยงบอกอีกว่าล่าสุดมีอีกหนึ่งคน เป็นผู้หญิงวัย สามสิบเก้า ปี เดินทางมาที่วัดสันมะเกี๋ยงกับญาติญาติเพื่อมาแก้บนไอ้ไข่ด้วยเช่นกัน โดยนำเครื่องดื่มเป็นโอเลี้ยง ห้าร้อย แก้ว และของเล่นเด็กดอกไม้ธูปเทียนมามอบให้ทางวัด และแจกให้ศรัทธาประชาชนที่เดินทางมาขอพรไอ้ไข่เช่นกัน หญิงคนดังกล่าวบอกว่าตนเป็นชาวบ้านอยู่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่เมื่อหลายวันก่อนตนได้ขับขี่รถยนต์สี่ประตูของตนไปตามถนนสายเชียงใหม่อำเภอพร้าว พอไปถึงหมู่บ้านตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย ได้ประสบอุบัติเหตุรถชนต้นไม้ รถยนต์พังทั้งคัน แต่ตนรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ได้รับบาดเจ็บเพียงคอเคล็ดและหัวแตกเล็กน้อยเท่านั้นซึ่งก่อนนั้นได้มาร่วมในพิธีบวงสรวงและพุทธาภิเษกกุมารไอ้ไข่ แล้วบูชาไอ้ไข่องค์เล็กเก็บไว้กับตัวตลอด ก็มีความเชื่อว่าที่รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์จากอุบัติเหตุครั้งนี้ เพราะมีไอ้ไข่ไว้กับตัวนั่นเอง จึงนำเครื่องดื่มโอเลี้ยงและดอกไม้ธูปเทียนมาแก้บนดังกล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าในเดือนตุลาคม สอง ห้าหกสาม ที่วัดจะมีงานบุญใหญ่ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม จะมีงานบุญทอดกฐิน และวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม จะมีการประกอบพิธีบวงสรวงและพุทธาภิเษกกุมารไอ้ไข่ รุ่นไอ้ไข่มาเหนือดวง ขอขอบคุณที่มาข่าวจากแนวหน้า ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ